โอเคนะ นี่ผมซื้ออันใหม่มาด้วยนะครับทุกคนโอ้ยเพิ่งซื้อเมื่อกี้สดๆ มาดูกันเลย ฮะ มาหนึ่งโอเค สองสามสี่ ไป โอ้โห อันนี้ขนาดเริ่มต้นไหมฮะ ได้เพิ่มเนี่ย ใช่ มีสี่สี เป็นไงล่ะคนผมมีสี่สี เนี่ย ก็เป็นสีเขียวที่ทำจากกิจกรรมนะครับผมแล้วก็สีทองที่ซื้อเอา แล้วก็สีเทานะครับ กับสีอะไรนะน้ำเงินเออ โอ้ โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เล่น เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ มา โอ้โหเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ฮะ เดี๋ยวเจอของ ได้ มาของใครจะสวยกว่ากัน มาดิของใครจะสวยกว่ากัน ดูดิ เปิดยัง ของผมยังไงก็ หมดที่หลังแน่นอน มาจุดอันนี้รอเลย ไม่รู้ว่าจุดแล้ว อืมอย่างสวย จุดยัง โอ้ยนานจัง นานจัง โอ้ โอ้ my god ยูปัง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 โอ้ย คนละอันเลยทุกคน คนละรุ่น กันเลย คนละรุ่นกันเลย <laughs> นี่อันนี้ของผมนะทุกคน อันนี้คือของเพื่อนผม หมดละ ทำไมหมดไวจัง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเอง อ๋ออยู่นี่นี่เอง อ๋อ โอ้อืม อืม มาผมคิดอะไรออกอะ ผมจะทำเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเอาเป็นจุด ฉายา บี เอ็ม นะครับ จุดของฉายา บี เอ็ม ส่วนอันนี้จะเอาเป็นรูปแบบใหญ่อีกฝั่งนู้นนะ โอเคนะครับ มาเตรียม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  รอดู ได้เลย รอดูได้เลย มา โอเคนะครับผม ทีนี้ผมก็จะเอา อันนี้ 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 โอเคนะครับ อ่าฮะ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  โอ้ โหโห ตอนนี้โอ้โห มา ไป โอ้ย โอ้ย แล้ว เป็นไงของผม ของผมก็อีกโอ้โหคนละอันเลยเฮ้ย เนี่ยอันนี้ของเพื่อนผมครับ ก็อันนั้นก็ของผมเอาเข้าไปตรงนั้น <laughs> ว่าไง ฮะ เพิ่งออกแล้วนะไม่ ได้เวลาเดี๋ยวนะเตรียมเตรียมเตรียมไว้เตรียมไว้ เราจะเอาอีกเซตหนึ่งครับผม ได้เวลา มอต้า ได้เวลามอต้า อุ้ยทำไมตอนนั้นผมเห็น ไม่เยอะเท่านี้เลยนะเนี่ย ตอนนั้นที่ผมหยิบมาเองมันไม่เยอะขนาดนี้ เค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  เค เคเคเอ้ย ดูดู มาเตรียมพร้อม เนี่ย สาม สอง อ้าวทำไมไม่ได้ มา ตามแสนไป อืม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  อืมอืมอุ้ยอุ้ย โอ้ ปิ้ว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  หมดแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเราเอานี้เล่นเลย <laughs> ตัวหลักตัวหลัก ตัวใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่โอ้โห เพื่อนผมอยู่ไหน จะซื้อ คุณเวลอยู่ไหนนะ ไม่เห็นนะทุกคน อืมสวย ไปท่าเรือบ่ ไม่ ไม่อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ เป็นไง อืมสวยมากเลยทุกคนอันเนี้ย อุ้ยแป๊บเดียวครูดาวสวยแล้ว โอเคทุกคน ไปเอานานจังเลย ไปเอามานานแป๊บหนึ่ง มาอย่างน่า มาอย่าง อืมเสียงเดินตรงนี้มันดีจริงๆ ปกติ ปกติโอเค มาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับ มาอย่างนะ เนี่ยทั้งหมดสิบอันทุกคนอย่างเยอะเลย มาละ ไปโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค นี่แหละ เยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดู quest ก่อนนะมี quest อะไรใหม่ไหม เอ้ย ทำ quest เอ ทำ quest ก่อน ไป ทำ บน เรือไปทำบนเรือ ไปไหม เดี๋ยวถามเพื่อนก่อน ถามด้วยเลย เพราะว่าผมจะไปทำต่อนะครับ อีเวนต์ไม่เสร็จเลย ว้าวทุกคนตอนนี้ผมนึกว่าเซิร์ฟรวม ก็แมมโอเคไป กระตุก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  โอ้ผมวิ่งมาแปลกๆว้าวดีมากได้เงินสองหมื่น โอเค เป็นฟูโอเค มา มาเตรียมเตรียมไว้ของหนึ่งทุ่มนะครับผม อืมว้าวว้าว ว้าว ว้าว โอ้ว้าวว้าว ว้าว ว้าวอืมอืม ทำเป็นไหมเนาะทำไมไม่เข้ามาเลย แต่สุดท้ายเราก็ เป็นไหม ไม่เดี๋ยวผมกลับก่อน ไม่เป็น กด ไป ตรง เลือก กดไปตรงเลือก พูดมั่วๆ <laughs> เรือ อะไร ก็ได้ เลือกเรืออะไรก็ได้ ลองเปลี่ยนไปนี้ได้ไหม การตั้งค่า
ตังนะคะ
ลองไปแล้วลองไปแล้วแปลเป็นไทยแล้วมันก็ยังไม่ได้
ช่วยไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวนะ
แล้วเราจะ
ได้ไหมเดี๋ยวนะเปลี่ยนก่อน
โอ้ที่ไหน
แค่ไข มีคนซื้อไปแล้วจุดหนึ่งไม่ใช่เหรอเรือน่ะ
แล้วนี่กายจะทำอะไร น่าจะใช่แล้วเราจะเอาจุดไหนอ่ะ
ไม่รู้ teleport ไปเลย มา โอเค นั่นไง ก็ของเพื่อนผม ส่วนอันนี้ก็ของเรา นะครับผม เดี๋ยวกลับก่อน เบลยังทำไม่ได้เลยอ่ะ
มันต้องเลือกตรงไหน
หมายถึงอะไร
เรือน่ะเรือเช่าน่ะ
อืมเลือกอันไหนก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องเอาแบบอืม ที่มันแพงกว่าหนึ่งล้านเหรียญนะ
เลือกเหรอแล้วกายจะเลือกตอนไหนดียืนดูนานแล้วนี่
หึ
แล้วกายจะเลือกตอนไหนเห็นยืนดูนานแล้วนี่
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว เปิดไมค์ไม่ได้อะ เดี๋ยว เอองั้นไม่เป็นไรทำทำตรงนี้แล้วกัน ไม่ทำไม่ทำบนเรือทำตรงนี้แหละทำไหนนะ
โอเค แล้วเวล
กดออกเลยกดออกเลย กดออกจากซื้อเรือโอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปสอนนะโอเค ปะเดี๋ยวไปรอเลย
แล้วเวลเปิดไมค์ได้ไหม แล้วเวลเปิดไมค์ได้ไหม
ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่ได้
เอาทำไมเวลเปิดไมค์ไม่ได้
ฮะ
ทำไมเวลเปิดไมค์ไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับเอาเท่านี้นะครับบ๊ายบาย